เคยสงสัยกันไหมครับ กว่าจะมาเป็นอเมริกาโน่แก้วนี้ต้องใช้เงินลงทุนทั้งหมดกี่บาทสำหรับใครที่อยากเริ่มลงทุนฟังคลิปนี้เลยนะครับ เชื่อว่าหลายๆคนมีความฝันที่อยากจะเปิดคาเฟ่หรือร้านกาแฟเล็กๆเป็นของตัวเองใช่ไหมครับแต่ว่าวันนี้ครับกว่าที่เราจะได้กาแฟแก้วแรกกันเนี่ยเราต้องมีค่าใช้จ่ายหรือเงินลงทุนอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะครับ มาเริ่มที่ค่าใช้จ่ายส่วนแรกก่อนครับจะชงกาแฟเราก็ต้องมีเครื่องทำกาแฟใช่ไหมครับซึ่งเครื่องเนี่ยก็จะอยู่ที่หลักหมื่นจนถึงหลักแสนเลยแต่ว่าบางที่ก็อาจจะมีหลักล้านก็มีนะครับก็เลือกตามความเหมาะสมในการใช้งานได้เลยส่วนเครื่องนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน บาทนะครับพร้อมกับเครื่องบดกาแฟด้วย มีเครื่องทำกาแฟแล้วก็ขาดไม่ได้ใช่ไหมครับกับเมล็ดกาแฟเมล็ดกาแฟนั้นอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของเพื่อนๆเลยนะครับว่าเราชอบรสชาติแบบไหนครับก็ลองไปชิมแล้วก็ลองไป test ดูนะครับว่าชอบ character กาแฟแบบไหนกันส่วนของที่ร้านก็จะใช้อยู่ประมาณหกร้อยกว่าบาทนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของการสร้างแบรนด์ที่เป็นให้ที่จดจำนะครับก็จะเป็นการออกแบบโลโก้แล้วก็สกรีนโลโก้ลงบนแก้วนะครับก็มีค่าใช้จ่ายค่าออกแบบก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับผมแล้วก็สกรีนลงบนแก้วก็จะอยู่ขั้นต่ำที่ หนึ่งพัน ใบก็จะตกใบละอ่า สองจุดเจ็ด บาทก็ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับครั้งแรก แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าเราก็ยังมีค่าเช่าค่าน้ำค่าไฟค่าพนักงานใช่ไหมครับซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายคงที่ของร้านที่ต้องเจอนะครับ เมื่อเรารู้ค่าใช้จ่ายต่างๆของร้านแล้วนะครับก็จะทำให้รู้ว่าหนึ่งวันเนี่ยเราต้องขายกาแฟให้ได้กี่แก้วแล้วก็ได้กำไรทั้งหมดกี่บาทนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ก็ไบก็อยากจะมาแชร์อีกมุมหนึ่งสำหรับคนที่อยากจะเริ่มทำธุรกิจหรืออยากเปิดร้านคาเฟ่นะครับว่ากว่าจะออกมาเป็นกาแฟสักแก้วหนึ่งเนี่ยเราต้องเจอกับค่าใช้จ่ายอะไรบ้างซึ่งนอกจากจะรสชาติที่ดีของกาแฟแล้วนะครับด้านหนึ่งของการทำร้านเนี่ยก็อยากให้เพื่อนๆให้ความสำคัญกับเรื่องของการเงินเพราะว่าการเงินที่ดีเนี่ยจะทำให้เราเห็นภาพรวมของธุรกิจครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปแนวนี้หรือว่าอยากให้มาแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับการทำธุรกิจการเปิดร้านคาเฟ่นะครับก็คอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนี้ได้นะครับแล้วก็ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย